ก็ไปแล้วนะครับ แบนแล้วครับไม่มีอะไรนะครับผม ก็อยู่กับตัวห้าสิบตันเหมือนเดิมนะครับ ก็ย้ายรถนะครับผม ส่วนหลังคาก็วางไว้ตรงนี้นะครับผมตรง ก็ ยืดได้สุดเครนนะผมก็วางนะครับผมแล้วก็ย้ายรถเครนมานะครับ สุดๆนะครับผม แรงครับแรงสะใจนะครับ ตำยังอ่ะ ฮะ มันไปขูดกับพื้นบ่ มันไปขูดกับพื้นบ่
ไม่เคยห้องสูตรก็คืนมั้ง
ท่านี่แล้วมันจะยืดไปหันเลย มันจะยืดให้มันขวม ไปยกขวมเลยดิ เอามึงมาเสีย ก็ทำการตั้งเครนนะครับผม ก็ดินดินทรุดมากนะครับ ก็พื้นที่ตรงนู้นก็ไม่รู้จะเข้าไปได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ก็ฝนตกหนักมาหลายวันนะครับผม ก็เที่ยวที่แล้วนะครับผมก็มาเหมือนกันนะครับ มา มาได้ประมาณสามวันนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับ ก็ไม่ได้ทำงานนะครับผมวันที่สี่ก็เลยกลับนะครับ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับมานะครับผม ก็ ครั้งนี้ก็จะคิดว่าถ้าฝนตกก็จะทำให้เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับผม ก็ โจมครั้งที่สองนะครับผม เมืองนะครับผม จะเอาความต้นไม้เลยนะครับ อยู่กับเราหน้างานที่นครพนมนะครับผม กาเมื่อกี้นะครับเอาปลายเขี้ยนหักต้นซักเลยนะครับผมสามต้นเลี้ยงกันเลย ไปถาพุ่นเลยไปลุงคม ไปถาฟังพุ่นเลย แอน ให้เจ้าลอยอ่องลอง วางลงน้ำรวด ไปแล้วนะครับผม อยู่กับตัวห้าสิบตันเหมือนเดิมนะครับผม สุดแล้ว สุดแล้วสุดแล้ว ก็เกือบว่าวิทย์นะครับผม ยังมาสุดยังมาสุด ยังออกได้อีก ยื่นไกลเลยนะครับผม วางเลย วิทย์แล้ววิทย์แล้ววางเลย โอเค ก็ต่อไปครับผมก็จะเป็นหลังนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม จอมยุทธจอมยุทธไปแล้วครับ ไปไป <laughs> ยกโป้ดูยกโป้ เอาขึ้นสูงเลย <laughs> ไปแล้วครับผม ก็จะขนย้ายให้หมดทุกอย่างนะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับผมที่เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับก็เหลือแค่ต้นไม้นะครับผม ไปแล้วครับผมอยู่กับช่างคมนะครับอยู่บนนะครับผมช่างคมนะครับ ไปแล้วไปดึงเอาขาไป เอาลงเลยเร็วเลย <laughs> ก็สนใจติดต่องานนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ วางเลยครับวางเลย วางวางวาง <laughs> มันลม เอามาพี่เลยเอามาพี่ <laughs> หย่อนลงน้ำ โอ้ ไปแล้วครับช่างคมนะครับ ก็สำหรับ หลังที่สองนะครับผมหลังที่สองจะเป็นคนละทรงนะครับ หลังนี้จะเป็นทรงหน้าจั่วนะครับ หลังนี้จะเป็นทรงจั่วนะครับแต่หลังเมื่อกี้เป็นทรง โมเดิร์นนะครับ <laughs> ช่างคมรับประกันนะครับ ขอว่าพับไหม <laughs> ค่อยๆเด้อค่อยๆลง ค่อยๆค่อยๆลง ดูนะครับผมขาช่างคมเชื่อมไว้นะครับ มันจะอยู่ไม่อยู่นะครับ ฮ่าอยู่อยู่ อยู่อยู่ ตั้งแล้วหนึ่ง เอ้ย อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วว่างหัน มันอยู่ดิ
อยู่อยู่มันล้มเอาเอาเอาอันนี้ไปห้องไว้ใช่
แซมขาไหมอยู่บ่ ก็หลังที่สองนะครับผม ก็หลังใหญ่อยู่นะครับเก้าต้นนะครับผม แต่เหมือนในกล้องมันไม่ใหญ่นะครับ ก็อยู่เหมือนเดิมครับกับโชเฟอร์นะครับผม ก็เป็นการ ดีดย้ายโครงหลังคานะครับผมก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับการก่อสร้างนะครับผม ถ้าสมมติรื้อนะครับผมถ้าเป็นการรื้อเนาะ มันก็จะไม่ได้อะไรนะครับเหล็กก็จะ เป็นรูเหล็กก็จะหลุดนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับผม บางคนก็จะว่าเออทำไมไม่รื้อทำใหม่เลยนะครับ มัน ไม่เหมือนกันนะครับกรณี นี่นะครับสำหรับรีสอร์ทนะครับ แปดหลังเก้าหลังนะครับผมถ้าสมมติทำใหม่อ่ะ มันจะหมดเท่าไหร่ครับ แต่ นี่นะครับผม ก็พวกผมก็ย้ายมาได้ เต็มร้อยทุกหลังนะครับก็เก็บงานเล็กน้อยนะครับผม ก็ค่าขนย้ายนะครับผมก็อยู่ หลักสามสี่แสนนะครับผม แต่ถ้าสมมุติทำใหม่อะ เก้าหลังสิบหลังนะครับเป็นล้านนี่จะอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะครับ หอดบนอนี่ ลงไปน้ำเลย เดี๋ยว เอาลงอีกเอาลงอีก ที่ไหนบ้างเนี่ยเสีย
นี่เพียงมุมไหน
เอาเอา
เพียงมุมมันได้
หมุนหมุนหมุน
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
หมุนอะไรนี่ล่ะ หมุนอะไรนี่ล่ะไอ้ซิดหมุนอีกไอ้ซิดหมุนอีก บิดป่ะ บิดป่ะ ยืดเพิ่นยืดเพิ่นกำลังยืดอีกอยู่ เพิ่นกำลังยืดอีกอยู่ ก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ซุกซุกไว้
ดึงไว้มันจะเข้ามาเนี่ย ได้อยู่ทางนี้ได้อยู่
ก็นะครับผม เป็นการย้ายรถมายืนอยู่ฝั่งทางนี้นะครับผม เคนลงจาก ตรงถนนไม่ได้เลยนะครับ ดินไม่อยู่ตัวนะครับผม ก็ได้ยืดแขนจนสุดเลยนะครับ ไม่รู้กี่เมตรนะครับผมแต่ยืดจนสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตามชมไปเรื่อยนะครับผม ก็สำหรับเมื่อคืนนะครับผมฝนตกเหมือนเดิม เพิ่มเติมทำงานไม่ได้นะครับเพราะว่าเครนขยับรถไม่ได้นะครับผม กรรมของกรรมนะครับ ครั้งที่สามแล้วนะครับที่มางานนี้นะครับผม ครั้งแรกนะผมก็มาย้ายรีสอร์ท หลังปูนนะครับผมก็เสร็จทุกหลังนะครับเหลือแค่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักไม่ได้ทำทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็ต้องกลับบ้านนะครับ แล้วมารอบที่สองนะครับมาอยู่สามวันครับไม่ได้ทำงานสักวันนะครับฝนตกทุกวัน แล้วก็วันที่สี่ก็กลับบ้านนะครับรอบนี้รอบที่สามนะครับผม ก็เสร็จไปหนึ่งหลังนะครับผมข้างรถเครนนะครับ แล้วหลังนี้นะครับผม ฝนตก รถขยับไม่ได้นะครับผม ก็ทำงานไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ